วันนี้มาจัดส่งต้นไม้แบบกรงอีกเช่นเดิมครับพี่น้อง วันนี้คือวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 นะครับ วันนี้มาส่งต้นไม้ จำนวน 400 ต้น ได้แก่ต้นสักครับ นี่ครับต้นสัก 100 ต้น ต้นสักที่สวนตอนนี้กำลังสวยเลยครับพี่น้อง ความสูงอยู่ที่ 50 เซนขึ้นไป ถ้าสั่งตอนนี้นะฮะ เพราะว่าต้นงามๆก็จะถูกคัดส่งไปเรื่อยๆ แล้วก็จะ ต้นก็จะต่ำลงเรื่อยๆ <laughs> พี่น้องที่อุดหนุนช่วงนี้ก็จะได้ต้นสวยหน่อยนะครับ แต่ถ้าอุดหนุน ช้ากว่านี้ก็จะได้ต้นสั้นหรือว่าต้นเล็กกว่านี้ ครับ ต่อมาเป็นพะยอมครับ นี่ต้นพะยอม ความสูงก็ 30 เซนขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังสวยเช่นกัน นี่ครับผม พะยอมนั้น150 ต้นนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นพะยอมนะครับ ส่วนด้านในนั้นเป็นต้นยางนานะครับ ต้นยางนา นี่ ต้นยางนาครับ 150 ต้นเช่นกัน ยางนาก็สูงสัก 30 เซนขึ้นนะครับ อันนี้ครับ ทั้งหมด 400 ต้น จัดส่งไปที่อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะครับ 400 ต้นนี้เราแถมเผื่อให้พี่น้องด้วยนี่ฮะ แถมพยุงไป 20 ต้น แล้วก็พยอม 20 ต้นนะครับ นี่ครับ ก็ต้องขอบคุณพี่น้องสายเขียวที่อยู่สกลนครนะฮะ อุดหนุนสวนเขียวหมื่นปี วันนี้เราจัดส่งให้นะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ ส่งไม่เกินวันพุธพฤหัสก็ถึง นะครับ การจัดส่งเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะครับนี่ครับ ให้ดินชุ่มเลยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็เรียงซ้อนกันแบบเขาเรียกว่า 45 องศา การเรียงซ้อนกันแบบนี้ทำให้ต้นไม้ไม่ช้ำนะครับ ครับ ซื้อ 400 ต้นนี้เราก็แถมเผื่อไป 40 ต้นนะครับ มีพยุง 20 แล้วก็พยอมอีก 20 ต้น นะครับ นี่ครับมาดูด้านข้างกันนี่ครับ ในถุงหนึ่งก็จะมีอยู่ 10 ต้นด้วยกันนะครับ จะเห็นว่าไม่แทบจะไม่ทับกันเลยครับกรงนี้ก็ช่วยเซฟครับพี่น้อง นี่ครับป้องกัน ใบได้เป็นอย่างดีนี่คือด้านหลัง นี่ครับ ต้นไม้แทบจะเสียหายน้อยนะครับ เราจะส่งมาให้กับพี่น้องโอ้โหหลายสิบคนแล้วนะครับ 20-30 เจ้าได้แล้วนี่ครับ นี่คือด้านหลังของกรงนะฮะ กรงหนึ่งนี่ก็ใส่ได้ประมาณ 1,000 ต้นเลยทีเดียวนะครับ ค่าจัดส่งพี่น้องสงสัยมากเลย ถ้าเป็นภาคอีสานนี่700 บาทนะฮะ ภาคอีสานผมส่งไปสกลนครนี้700 บาท แต่ว่ารวมกับค่า ในค่าต้นไม้เรียบร้อย นะครับภาคอีสานนี่ถ้าสั่ง350 ต้นขึ้นไป เราก็จะจัดส่งแบบนี้นะฮะ 3,500 บาทนี่คือรวมค่าจัดส่งนะครับ ก็ต้นไม้ก็ต้นละ10 บาท นี่พี่น้อง ก็รอรับที่บ้านได้เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลา เพราะว่าทางบริษัทเขาก็จะใส่รถขนไปส่งถึงบ้านเลย นะครับสะดวกสบายครับทุกวันนี้ ยิ่งช่วงโควิดอย่างนี้นะครับไม่ต้องเดินทางเลยฮะอยู่ที่บ้านก็สามารถ สั่งซื้อต้นไม้ ออนไลน์ได้เลยนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเสี่ยงกับโควิดไม่ต้องเสียเวลา เสียค่าน้ำมูกค่าน้ำมันเดินทางมานะครับ หลายร้อยกิโลไม่จำเป็นนะครับพี่น้อง นี่ครับทุกวันนี้การขนส่งพัฒนามาไกลมากแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่น้องที่อุดหนุน สวนเขียวหมื่นปีนะครับทำให้ เราได้จัดส่งแบบนี้นะครับ ก็สะดวกสบายทั้งพี่น้องและก็ผมด้วยนะฮะผมเองก็ไม่ต้องขับรถไปส่ง เสี่ยง ในท้องถนนแล้วก็เสี่ยงกับโควิดนะฮะ นี่ครับยุคโควิดก็ต้องส่งต้นไม้กันแบบนี้แหละครับผม นี่ปลอดภัยนะฮะ ต้นไม้ก็ปลอดภัยพี่น้องก็ปลอดภัยเช่นกัน ฉะนั้นถ้าพี่น้องในเขตภาคอีสานนี่นะครับสั่งจำนวน 3,500 บาท 3,500 บาทนี่คือรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ต้นไม้ก็ต้นละ10 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนภาค อื่นๆนะครับก็ ถ้าเป็นภาคกลางนี่ก็ต้อง 5,000 บาท ภาคตะวันออกภาคใต้ภาคเหนือนะครับก็ 5,000 บาทเช่นกัน นะครับ 5,000 บาทนี่ก็ได้500 ต้นรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยนะครับ พี่น้องก็รอรับต้นไม้ที่บ้านได้เลยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมานะครับ โอเควันนี้ก็ พี่น้องของเราก็สั่งต้นไม้อยู่3ชนิดนะฮะได้แก่ไม้สัก นี่ครับสวยๆนี่ครับแล้วก็ไม้พะยอม แล้วก็ไม้ยางนา ซึ่งอยู่ด้านในนะครับผม ถ้าพี่น้องที่สนจิตสนใจนะครับ กำลังขุดโคกหนองนานะครับ แล้วอยากได้กล้าไม้ป่า ในจำนวนหลายร้อยต้นนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามที่สวนเขียวหมื่นปีมาได้นะฮะที่เบอร์ 088-594-5626 ขอบคุณครับ